เราพูดคุยกันมาเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตคริสตชนการเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้า ซึ่งเป็นการไปเติมเต็มชีวิตของเรา ให้เป็นชีวิตที่มีมิติมากกว่าชีวิตของมิติของธรรมชาติมนุษย์อย่างเดียวเพราะฉะนั้น ครีมเขาบอกให้เห็นเลยว่าบางที สิ่งที่เราเห็น เราอยากจะมองเลยไปกว่านั้น และมองไกลไปกว่านั้นเห็นคนคนหนึ่งเป็นคู่แข่ง เขา นอกจากเป็นแค่คู่แข่งถ้ามองกันในแง่ของความเป็นมนุษย์ เขานอกจากเป็นคู่แข่งแล้วเขายังเป็น ลูกของพระพระสร้างเขามาพระรักเขาเหมือนกันนี่ก็คือมิติของการเป็นคริสตชนซึ่งทำให้เรามองดูกว้างไกลและลึกเข้าไปถึงแก่นมากกว่านั้น ในช่วงที่สามนี้นะครับเราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของปีของความเชื่อนะครับ ปีของความเชื่อนั้นนะ ความคิดเห็นของครีมเขาว่าเวลาบอกว่าปีของความเชื่อครีมคิดว่ายังไง
คิดว่า ความเชื่อก่อนนะคะ
ครับ
ความเชื่อก็คือว่าเหมือนกับว่าเราเป็นเด็กเล็กๆแล้วพ่อก็จูงมือเราไปเราเชื่อว่าพ่อเนี่ยจะไม่นำพาเราไป หกล้มหรือว่าสะดุดล้มลง
อืม
ก็คือวางใจในพระค่ะ
ครับ
ปล่อยให้ทุกอย่างคือให้พระนำทางเราไปค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นจากมุมมองนี้เห็นได้ทันทีเลยว่า ความเชื่อในที่นี้ไม่ใช่เป็นหลักการไม่ใช่ทฤษฎี แต่เป็นความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ของลูกคนหนึ่งที่มองดูพ่อยิ่งใหญ่รักเขา ก็เลยพร้อมที่จะมอบความไว้วางใจปล่อยมือให้พ่อจูงไปโดยมีความเชื่อและความมั่นใจว่าพ่อจะพาไปในทางที่ดีอยู่เสมอ ความเชื่ออย่างนี้ช่วยค้ำจุนชีวิตของเราอย่างไรบ้างในแต่ละวันของชีวิตประจำวัน
ในชีวิตประจำวันก็คือจะฝากไว้กับพระ ทุกเวลาอธิษฐานเนี่ยก็คือว่าจะต่อท้ายด้วยว่าขอให้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกเป็นไปตามพระประสงค์ของพระเป็นเจ้าอย่าเป็นตามน้ำใจของลูกเลย เราเชื่อว่า ทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีเกิดขึ้นมาแล้วก็คือพระเป็นผู้ประทานให้เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้สึกว่าเราขอบคุณในทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีหรือว่าจะเป็นปัญหาหรืออุปสรรคใดๆก็ตามเราเชื่อว่า สิ่งนั้นคือพระให้เกิดขึ้นกับเราค่ะ
ครับนี่ก็คือสิ่งที่เป็นความเชื่อที่สามารถเห็นได้เป็นรูปธรรมนะครับก็คือคนคนหนึ่งซึ่งดำเนินชีวิตอย่างมีสตินะคนที่ดำเนินชีวิตอย่างมีสติก็คือคนคนหนึ่งซึ่งรู้อยู่ตลอดเวลาว่าเขาไม่ดำเนินชีวิตคนเดียวแต่จะมีบุคคลหนึ่งซึ่งรักเขามากกว่าที่เขาคิดนะครับมาร่วมชีวิตและก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างให้ ครีมเขาบอกว่าเวลาที่พระประทานให้แล้วก็สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น ก็ถือว่ายังไงเสียก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงประสงค์นะครับ บางครั้งเราอาจจะเข้าใจว่าบางทีพระองค์อาจจะให้สิ่งเลวร้ายแก่เราแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับพระเจ้าทรงเป็นต้นกำเนิดของความดีทุกสิ่งที่ดีงามพระองค์ให้ส่วนสิ่งที่บางครั้งอาจจะไม่ดีอาจจะเป็นสิ่งเลวร้ายนั้นเป็นมนุษย์ที่ช่วยกันก่อกันขึ้นมานะครับแต่ความเชื่ออยู่ตรงไหนความเชื่ออยู่ตรงที่ว่าแม้มนุษย์จะทำโน่นทำนี่ให้เกิดมีสิ่งเลวร้ายขึ้นยังมีองค์พระเจ้าที่อยู่เหนือสามารถแก้ไขสิ่งเลวร้ายนี้สามารถทำให้เราสามารถชนะสิ่งเลวร้ายนี้แล้วก็ยึดมั่นอยู่ในความดีได้ตลอดนะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือความเชื่อซึ่งเปลี่ยนเป็นความสัมพันธ์ ในความสัมพันธ์เนี่ยในความเชื่อนี้ได้รับการท้าทายในยุคสมัยนี้ที่คนเขามักจะบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเชื่ออะไรแล้วนะไม่มีพระหรอกเราเนี่ยก็คือพระเงินทองอ่ะเป็นพระกราบไหว้เงินทองอ่ะดีกว่าไปกราบไหว้พระในสถานการณ์อย่างนี้ครีมคิดว่าเราจะต้องทำตัวอย่างไร
คือเรื่องแบบนี้มันก็พูดยากคือเมื่อเราประสบขึ้นมาเองเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตไม่ใช่เงินทองแต่เป็นพระคือไม่ว่ามีเงินทองแค่ไหนก็ไม่มีความสุขเท่ากับมีมีพระอยู่ในใจค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นยังไงเสียการที่เรามีพระอยู่ในใจสำคัญที่สุดถ้าสมมติว่ามีคนเข้ามาถามครีมแล้วบอกครีมว่านี่อย่าไปเชื่อเหลวไหลเลยนะเดี๋ยวนี้พระก็คือตัวเราเราต้องแก้ปัญหาทุกอย่างด้วยตัวเราเองไม่มีใครช่วยเราหรอกตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดอะไรมากมายครีมจะตอบเขาว่ายังไง
คือว่าบางครั้งบางคนที่เขาค่อนข้างที่จะดื้อหรือรั้นเนี่ยก็จะไม่ต่อล้อต่อเถียงด้วยเพราะว่าอืมความคิดของคนก็จะเปลี่ยนยากแต่หนูก็จะบอกว่าเอ่อพระนำทางให้ก็ก็ดี
ครับ
ดีดีแล้วชีวิตหนูฝากไว้ที่พระก็คือก็ดีแล้วดีกว่าอย่างน้อยเราก็ยังมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวในใจ
อืมครับเพราะฉะนั้นแม้แต่เขาพูดว่าไม่มี ไม่หมายความว่าเวลาเขาพูดว่าไม่มีแสดงว่าไม่มีไม่ใช่แม้แต่เราพูดว่าไม่มีสิ่งที่มีอยู่ก็ยังมีอยู่นะครับเพราะว่ามันไม่ขึ้นอยู่กับคำพูดของคนไม่ได้ขึ้นอยู่กับทัศนคติของคน เพราะว่าความจริงของการที่พระเจ้าทรงอยู่นั้นจึงไม่ใช่เป็นเรื่องของใครอยากให้พระองค์อยู่ก็อยู่ใครไม่อยากให้พระองค์ไม่อยู่ก็ไม่อยู่ไม่ใช่พระท่านทรงอยู่ แต่ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้านั้นเป็นความสัมพันธ์ที่อย่างที่ครีมเขาบอกนะครับย้อนกลับมาหาทำให้เรามีจุดยืนของเราที่ชัดเจนและรู้สึกมีความ อบอุ่นนะครับในการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน การที่เรามีความเชื่อความเชื่อตัวนี้นะครับที่ทำให้เราสามารถที่จะมีจุดยืนที่ชัดเจนเนี่ย ความเชื่อเนี่ยมันจะต้องไปเพิ่มอย่างไรบ้างมีอะไรที่ต้องไปเพิ่มคอยประคับประคองความเชื่อนี้ไว้บ้าง
อ๋อหมายถึงว่า
ครับ
เอ่อสิ่งรอบข้างทำให้เรารู้สึกหวั่นไหวใช่ไหมคะ
ทำอย่างไรอ่า ครับ
ก็คือว่า มันก็มีหวั่นไหวบ้างแต่ว่าการที่มามาหาพระมามิซาเนี่ยก็จะทำให้เหมือนกับเป็น เป็นเชื้อพลังที่ทำให้เติมให้เราแข็งแกร่งขึ้นมาค่ะ
ครับ คล้ายๆกับเวลามาพบกับพระองค์แล้วเนี่ยกลับไปรู้สึกว่ามีพลังเพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นพลังนี้เลยทำให้เรามองทุกอย่าง ในมุมมองที่ดีไม่ใช่มองทุกอย่างเลวร้ายไปหมดแต่มุมมองที่ดีในสถานการณ์ต่างๆที่เราเห็นเนี่ย ปัญหาครอบครัวปัญหาสังคมปัญหาการเมืองปัญหาเรื่องของการเข่นฆ่าอะไรต่างๆเหล่านี้ ครีมมองว่าต้นกำเนิดของปัญหานี้มาจากไหน
คิดว่าเขายึดแต่ตัวเองเป็นที่ตั้งค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเขาทำได้เพื่อให้ตัวเองเป็นใหญ่แต่ถ้าเขามีมีพระอยู่ในใจหรือว่ามีสิ่งยึดเหนี่ยวอยู่ในใจในสิ่งที่ดีแล้ว ก็จะไม่เกิดการแข่งแย่งกันขึ้นแบบนี้ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ มนุษย์มองกันแค่มนุษย์ด้วยกันนะครับก็เป็นช่วงที่เราจะตกต่ำที่สุด เพราะว่าเหนือฟ้ามีฟ้าถ้าหากว่ามนุษย์ยังถือและมองกันและกัน เป็นแค่มนุษย์ด้วยกันอย่างเดียว ก็ยังมีการที่จะปัญหาต่างๆเกิดขึ้นแต่เวลาที่มองดูว่ามนุษย์แต่ละคนมีพระเป็นพ่อเขาเออสถานการณ์ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วนี่คือมุมมองของความเชื่อที่มองง่ายๆ มองได้เห็นเป็นรูปธรรม ซึ่งทำให้เราสามารถที่จะติดต่อกับคนได้นะครับความเชื่อที่ครีมมีเนี่ยทำให้เรามองดูคนอื่นศักดิ์ศรีของคนอื่นอย่างไรบ้างแม้ว่าเขาจะเป็นคนจนคนที่ไม่มีประโยชน์คนที่น่ารังเกียจเนี่ยครีมมองอย่างไร
ก็คิดว่าเขาก็เป็นสิ่งสร้างของพระเหมือนกัน เราจะไม่มองว่าเขาเขาจนหรือว่าเขาสกปรกแต่เราก็จะมองว่าเขาก็คือเพื่อนพี่น้องของเราเหมือนกัน ถ้าเราช่วยเขาได้ก็จะช่วยเขา อย่างเช่นเวลามีมีคนหาบเล่แบกหามมาอย่างนี้ มาช่วย เราก็จะช่วยเขาซื้อเท่าที่เท่าที่เราจะสามารถช่วยได้
ครับ คืออย่างน้อยที่สุดทำให้เขารู้เลยว่า ไม่ใช่ว่าเราจะเฉยเมยไปกับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่ทุกวันนี้นะครับ สิ่งที่เป็นปัญหาของสังคมก็คือ ต่างคนต่างถือว่าธุระไม่ใช่ ตัวใครตัวมัน เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ ไอ้ความพยายามจะช่วยเหลือทำให้สังคมมันน่าอยู่และอื่นๆนั้นมันน้อยลงไปนะครับ นี่คือจุดยืน ในเมื่อครีมมีจุดยืนของความเชื่อแบบนี้นะครับ ซึ่งทำให้ชีวิตเรางดงามเนี่ย ครีมคิดว่าจะเก็บไว้คนเดียวหรือว่า สามารถที่จะแบ่งปันให้แก่ใครได้บ้าง
ก็จะมีบางคนถามว่าทำไมเราถึงมีความสุขกับชีวิตจัง มันไม่ใช่ว่ามีความสุขเราก็มีปัญหาเหมือนกันแต่เราก็จะบอกว่าเพราะว่าพระเยซูช่วยเรา ก็จะบอกเขาว่าเนี่ยถ้าอยากมีความสุขแบบนี้ก็ก็ลองไปวัดดูสิไปโบสถ์ดูสิเขาก็จะยิ้มยิ้ม
อ่า ครับ ยังไม่แบ่งรับแบ่งสู้อยู่
ยังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่
ครับแต่อย่างน้อยที่สุดนะฮะ ประจักษ์พยานของการเป็นข่าวดีนี่ก็คือเริ่มต้นจากตัวเรา คนเรามีความสุขมีความยินดี ท่ามกลางปัญหาอุปสรรคต่างๆนั้นยังสามารถพยุงไว้ซึ่งความสุขความยินดีได้ นี่ถือว่าเป็นประจักษ์พยาน แล้วก็เป็นข่าวดีที่แท้จริงนะครับ ซึ่ง สามารถทำให้เรา อยู่เหนือสถานการณ์ทุกอย่างได้ เพราะมีองค์พระเจ้าที่เรายึดเหนี่ยวเอาไว้ด้วยความหนักแน่นมั่นคง และรู้อยู่เสมอว่าพระองค์อยู่เคียงข้าง การภาวนาของครีมเนี่ยทำกันช่วงไหนบ้างในแต่ละวัน
ในแต่ละวันก็อย่างตอนเช้าก็มามิสซาก็ถือว่าเป็นการภาวนา
ครับครับ
อย่างหนึ่งแล้วบางครั้งระหว่างระหว่างวันถ้าเราเจอปัญหาหรือว่าเจออะไรเราก็จะนึกถึงว่าให้ให้พระเยซูช่วยและตอนก่อนนอนก็จะสวดสายประคำพระเมตตาค่ะ
อ่า ครับพระเมตตา สายประกรรมพระเมตตานี้ได้ได้รับไปถ่ายทอดมาจากที่ไหน
อืมตั้ง
ไปเรียนรู้จากที่ไหนมา
จำ หลายสิบปีแล้วค่ะจำไม่ได้แล้ว
อ๋อตั้งยังเป็นเด็กๆอยู่
ตอนยังเป็นเด็กๆอยู่ค่ะ
อ่าแล้วก็ยังติดอยู่ว่าเออเนี่ยสายประคำแห่งพระเมตตานี่เป็น่
ใช
สายประคำที่เวลาสวดแล้วรู้สึกยังไง
อืมรู้สึก มันชอบมากค่ะแล้วก็ตอนบ่ายสามก็จะนึกถึงนึกถึงพระอะค่ะ
ครับก็เป็นช่วงเวลาที่พระเมตตาของพระเจ้าอย่างที่ กลุ่มพระเมตตานะครับจะพูดถึงช่วงนั้นเป็นช่วงที่ พระเจ้าทรงประทานพรมากที่สุดเป็นช่วงที่พระองค์สิ้นพระชนม์เพื่อไถ่กู้มนุษย์นั้น ฉะนั้นจึงเป็นช่วงเวลาที่เราเป็นหนึ่งเดียวกับพระเมตตาของพระเจ้าและตักตวงพระเมตตาของพระเจ้าที่ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงของการพูดคุยเนี่ยนะครับ เหลือเวลาอีกประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยนะครับ ของปีของความเชื่อเนี่ย ครีมอยากจะเสนอให้ผู้ที่เขาดูคลิปของเราว่าเราควรที่จะให้ความเชื่อนี้เป็นชีวิตประจำวันอย่างไรบ้าง
ก็ ความเชื่อก็คือเหมือนกับว่า ให้พระนำทาง การมองอะไรที่เป็นอุปสรรคเราก็จะนึกถึงว่าสิ่งนั้นก็คือพระประทานให้เรา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีก็ตาม ความเชื่อในชีวิตก็คือไว้วางใจในพระค่ะ ให้พระนำทางเรา เพราะว่าพระองค์คือพ่อผู้สร้างเรามา พ่อจะไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีกับเรา พ่อให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราค่ะ ไม่ว่าจะเกิดสิ่งดีหรือไม่ดีก็ตาม ก็คือก็ขอบคุณพระค่ะ
ครับนี่ก็คือ สิ่งที่เป็นรูปธรรมของปีของความเชื่อและสิ่งนี้มันไม่ใช่อยู่เฉพาะแค่ปีความเชื่อนี้จบเดือนหน้าไปแล้วก็จบไม่ใช่ครับ ความเชื่อนั้นก็คือชีวิตซึ่งเราจะมีต่อไปอย่างต่อเนื่องไปจนตลอดชีวิตของเรานะครับ ศูนย์วรรณกรรมซาเลเซียนขอบคุณดรีมนะครับที่มาแบ่งปันให้แก่พวกเราและหวังว่าสิ่งที่เราพูดคุยแล้วก็แบ่งปัน ด้วยความ ง่ายๆเรียบง่ายแล้วก็ออกมาจากใจแล้วก็ไม่มีการเตรียมอะไรล่วงหน้าแบบนี้นะครับจะเป็น ตัวสะกิดทำให้หลายๆคนเข้าใจว่าเออฉันก็เคยมีประสบการณ์แบบนี้ฉันก็รู้สึกอย่างนี้ก็จะได้ให้กำลังใจกันและกันและสำหรับคนที่บางทียังไม่เจอประสบการณ์นี้ก็ลองนำประสบการณ์ที่ ครีมเขานำมาเสนอเนี่ยนะครับลองไปปฏิบัติเพื่อให้ความเชื่อของเราเป็นความเชื่อแท้จริง